โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สาม ตั้งอยู่เลขที่ สิบสาม หมู่ หนึ่ง ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายชลพัฒน์สวัสดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ และนายอังคลิตภูผิวผัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ ปัจจุบันมีนักเรียนรวม สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีบุคลากรทางการศึกษารวม ยี่สิบหก คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ได้เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่หนึ่ง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพและปลอดภัย ทางโรงเรียนได้กำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษาปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติสำหรับสถานศึกษาในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง จัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่และพื้นที่ใช้สอยร่วมกัน โดยให้มีการเว้นระยะห่าง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกันบ่อย เช่น โต๊ะ เก้าอี้ หน้าต่าง ราวบันได เป็นต้น สาม ตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายของนักเรียนและผู้มาติดต่อทุกคน โดยให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยและล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าโรงเรียน สี่ จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ทุกห้องเรียน และจุดต่างๆในบริเวณโรงเรียน อ่างล้างมือแบบเท้ากด สำหรับใช้ทำความสะอาด ห้า ในช่วงเวลารับประทานอาหารกลางวัน ทางโรงเรียนได้จัดให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาล รับประทานอาหารที่ลานอนุบาล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง ให้รับประทานอาหารที่โรงอาหารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และ สี่ รับประทานอาหารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที และชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก รับประทานอาหารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อลดความแออัด และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในขณะนี้ มีความรุนแรง แต่ละพื้นที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทางจังหวัดอุดรธานี โดยคณะกรรมการโรคติดต่อ ได้มีมติให้โรงเรียนทุกสังกัด หรือสถาบันการศึกษาทุกประเภท งดจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ที่โรงเรียน โดยให้สอนในรูปแบบอื่นแทน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สาม โดยนายประสิทธิ์ชัยวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สาม ได้มอบนโยบายตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้านการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ได้แก่ การเรียนแบบออนไลน์ On Demand On Hand On Air หรือแบบผสมผสาน โดยเลือกรูปแบบให้เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน แนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ใช้รูปแบบ On Hand On Air ออนไลน์ และ On Demand ดังนี้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand เป็นการเรียนรู้ที่บ้าน โดยคุณครูจัดทำเอกสาร ใบงาน ใบความรู้ให้กับนักเรียน ทั้งนี้ทางโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ ได้กำหนดให้ผู้ปกครองหรือนักเรียน มารับใบงานใบความรู้ ในวันจันทร์ และนำมาส่งในวันพฤหัสบดี จากนั้นก็จะนำใบงานชุดใหม่กลับไปทำที่บ้าน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ คุณครูได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Meet ในการเรียนออนไลน์กับนักเรียน ซึ่งการเรียนโดยวิธีนี้จะสามารถโต้ตอบและเห็นหน้ากับนักเรียนได้ ทั้งนี้ในแต่ละชั้นเรียน คุณครูยังได้ติดต่อสื่อสาร ผ่านกลุ่มไลน์ห้องเรียนที่ตั้งขึ้น เพื่อให้การติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียนเป็นไปโดยง่าย โดยใช้กลุ่มไลน์นี้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand คุณครูได้จัดการเรียนการสอนแบบ On Demand กับนักเรียน โดยรูปแบบนี้จะเป็นการเรียนผ่านเว็บไซต์ ช่อง YouTube ซึ่งคุณครูจะส่งลิงก์เรื่องที่จะเรียนในแต่ละวัน เข้าไปในไลน์กลุ่มของแต่ละชั้น จากนั้นนักเรียนก็จะนั่งเรียนตามลิงก์ที่คุณครูส่งให้ และทำใบงานควบคู่กันไป รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ On Air เป็นการเรียนรู้ผ่าน ดี แอล ที วี หรือการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ มีทั้งการออกอากาศตามตาราง และการเรียนย้อนหลัง โดยคุณครูจัดให้นักเรียนเรียนตาม ดี แอล ที วี และทำใบงานที่คุณครูแจกให้ ปัจจุบันสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังคงมีความรุนแรง และมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ ขอให้ทุกท่าน เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงพื้นที่แออัด ปฏิบัติตามมาตรการหลัก เพื่อชีวิตปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า